เราเนี่ย หนูไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนู
ถามเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอก
เอาพี่อ้วนออกไป
เอาแม่ค้าคือเปลี่ยนไป
ฮะ
ร้านผู้ใดนี่ร้านเจ้าบ่
ถือสาก
พวกลูกโซพวกลูกตำแซ่บ
ถือสากถือสากขึ้นมาช่วย
บ่แม่นดอก
แหนมหมูแหนม
แล้วก็มียำด้วยน้องเอาไหมน้องชอบยำไหม
บ่ครับ
ไม่เอาออกไป
ถึงกัน
ถือสากเนี่ยถือสากจะถ่ายรูป
ก็เอา
เอากี่อันคะ เลิศ โอเคได้แล้วเพื่อนยานเลยนะ
ตัวเอง
ไอ้ไอ้ครับ
ใจเนาะ
ไอ้ไอ้
อะไรครับ
ไอ้ไปนะ
โอ้อะไรคะ
เอิญบาปเรา
หนูกินอะไรบอกมา
ไม่ตอนแรกจะไป
เอาอันนั้นเนี่ย
เอาอะไรคะ
จอด
อันนั้นไหม
เลย
เสี่ยวยังส้ม
อันนั้นล่ะ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ถามก่อน
เดี๋ยวไมือแรงนะ
มื้ออื่นเจ้าไปอันไปไสมา
มืออื่นไปใส่อันพี่มืออื่นขอไปใส่มาก
แหนมหมูมีอันเดียวเลยค่ะ
แล้วก็เอาอันเดียวของ
พี่พรุ่งนี้หนูไปไหนมา
กินฮะ
พรุ่งนี้หนูไปไหนมา
รับข้าวสารไหมเนี่ย
เอามื้ออื่นไปไสมา
เดี๋ยวโหลดชิปแป๊บนึง
เจ้าเปิดมาโดนบ่นี่ร้าน
เปิดมาโดนแล้วค่ะ
ข่อยก็บ่ฮู้
เพราะว่าผู้รู้เป็นคนลอยเอ็ดเนาะค่ะเนาะก็เลยมา
ครับ อันนี้อยู่ไสนี่ตอนนี้อยู่ไส
ตอนนี้เฮาก็คืออยู่มหาสารคามจ้า
ได้
ครับอยู่อำเภอใด
อยู่อำเภอเมืองจ้า
บ่แม่นแล้ว
อำเภอกันทราพิชัยจ้าร้านนี้เปิดอยู่ที่
เอาตายแล้ว
อยู่ที่ขามเรื่องค่ะพี่น้อง FC สาวน้อยหมดเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอใช่ป่ะใช่ป่ะอันนี้คือใครอันนี้คือใคร
ตองอูไง
ฮะ
เขาบ่รู้จักซ้ำ
ไม่รู้จักอีกเลย
ยังสิบอกหูแล้วหูจักหัวแล้วหูจัก
เท่าไหร่
เนี่ยบอกเขาไปบอกเขาไปว่าข่อยซื้อพวกลูกบอกเขาไป
ลูกสาวน้อง
อันนี้คือใครนี่คือใครนี่คือใคร
ไอ้จิ๊บ
เนี่ยบอกเขาไปเนี่ยยังเรายังไม่รู้นะว่าเขาคือครูเอเนาะเรายังไม่รู้เนาะเนี่ย อันนี้คืออะไรกับใคร
คุย
นั่นเห็นไหมเขารู้จักแค่เรายังไม่บอกเลยว่านี่คือครูเอเข้าใจไหมลูก
เราเข้าใจแม่หนูขอโทษมากๆนะ
หนูไปนั่งก่อนนะแม่โหลดชิปอยู่
เอางี้แม่ออกมาดีกว่าให้เขาทำไม่งั้นไม่ได้กินง่าย
แม่นจะเป็นโอ้ยหกเพิ่นซื่อๆพุ่น
อร่อยไม่อร่อยดู
เปียงครับ
นี่คือที่คนยำอร่อยไม่อร่อย
ว้าวผู้บ่าว
น้องกินอะไรน้องกินอะไรน้องกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
ไปเตี๋ยวหมูไปทางอื่นโอ้ยร้านนั้นเขาจบเขาเปิดเพลงเขามาตีเพลงหรอ
โอ้ยสาวหนองพ่องเนาะว่าเป็นกอดน้องแน่นๆดิ
เอ้ากินทำหรือยังถามแค่นั้น
ทำแล้วไปไหน
ไม่รู้ดิไม่ได้ส่งอะไรเลยส่งข้าวไข่เจียว
แล้วเอาไปกินน้ำ
เอา
ไม่ข้าวไข่เจียวของเอก
เขาเป็นยังครับพอดีมาหาของ
นั่น
เร็ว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 
คนอัวคนอัวคนอัวเพิ่นบ่เนี่ย
อันนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดหรือเปล่าครับ
อันนี้ถ่ายคลิปซื้อครับ
เดี๋ยวไปสีไล่เดี๋ยวไปสีไล่
เดี๋ยวเดินบ้างเนี่ย
เดี๋ยวกำลังสี
เอาเดี๋ยวเจ้าค่าเท่าไหร่เอาเดี๋ยวบ่ข่อยเมียก่อนเองเด้
95%เราสู้มันจะกดดันฉัน
ตัวเองต้มแซ่บมีใช่ไหมอะเมื่อกี้พี่สั่งมาโอเค
สองค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถ้ามีก็เอา
หมูยอหนึ่งคือหมูยอทอด
แม่นครับ
ไม่รู้ใช่ใช่เลยใช่ใช่ก็ใช่เอาเลย
เอา
แซลมอนแซลมอน
เปลี่ยนเป็นเมนูใหม่ครับ
หมูยอนี้พี่สั่งไปสองคือมันต้อง
พ่อค้า
ชิ้นใช่ไหมจานหนึ่งมีกี่
ไม่เจ้าเฮ็ดอิหยังมานี่ ทุกเฮ็ดเถื่อ
หนูมียำหอยแครงนะ
งั้นเอาตัวเองงั้นเอาสี่เลย เป็นสองจานสี่
สั่งหลายแต่คนจะคน
มีอะไรบ้างนะ
อ๋อเยอะอยู่โอเคงั้นก็สองแท่ง
โอ้สวรรค์พ่อค้าเนาะ
ในหม้อ
พ่อข้าที่ไหนแม่ข้า
หมอเลย
พี่เป็นไงไหมพี่หม้อนี้ใช่ไหมเดี๋ยวตำปูปลาร้าอย่างหนึ่งโอเคตำปูปลาร้าอะไรเรื่องมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมที่ร้านทำตรงนี้ผมจะอยู่
ปูรู้ลงมาเลยเขาทำ
ลบลบลบโอ้ยเคียงเพิ่น
รู้ดูสลวนดี
แป๊บนึงนะครับมันเป็นออเดอร์ส่ง
บัสล้วนยังไง
เคียงเพิ่นซื่อๆโอ้ยออกมาออกมา
ไอ้
บ่ได้แท้ว่าเป็นแม่ค้าตัวนี้ ของปลอมตัวนั้น
บ่ขับรถคอยข้าเขาผัว
โอ้เอาผัวมานะ
ผัวบ่ได้ลำบากเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่ได้ดึงจากหน้าหัวพอ
แล้วหา
เดี๋ยวเอาแซ่บๆเลยนะ
ได้ครับ
ไปกินแล้วบ้านไปกินกัน
ไม่ได้อันนี้ของออเดอร์ส่งแล้วนี่
แล้วเดี๋ยวน้ำมันบ่ได้กินของใหม่ของมัน ตามนั้น
ตำปูปลาร้ามาเร็วพี่
แล้วอันนี้ขายดีมากเลย
ขายตั้งแต่กี่โมงครับนี่
วันนี้ก็เปิดร้านเปิด 18 นาฬิกาครับ
18ถึงกี่ถึงจน
ตี2ตี3ถ้าเปิดหมดก็ประมาณตี2
นี่จะเสีย
ตำปูปลาร้าอย่างเดียว
สรุปให้ไรเดอร์ไปส่ง
ใช่นี่ไงไรเดอร์มาแล้วนี่อ่ะพี่คำพรมาคราวนี้ตามที่เขามีอะไรบ้าง
ตัวเอง
เจ๊จัดการเลย
อะไรพี่
ปุ๊กลุกไปช่วยซื้อร้านนั้นหน่อยตรงข้ามเงียบ
ไปเอาอันนี้มาใส่ไปยังไม่เสร็จ
เออพี่อยากลองกินไอ้เนี่ยหมูย่างเนยอ่ะ มันต้องเป็นแซ่บเนาะ
ตั้งไว้เจ๊
ผมไม่ไหนคุณตาหมดแล้วหมดหมดครับ
ดูสลวนดี
เอาเจ้าบ่เป็นพ่อค้าติโดนี่
มึงกัดแต่งตัวมึงจะเอิญพ่อข้าได้ไงบอกสู้
เอามายืนเล่นของเพิ่นซื่อๆตัวนี่โอ้ยเนาะเข้าใจว่าเป็นพ่อค้าแต่ได้โดนี่มายืนถ่าสร้างอยู่
ไปพี่มา
ก็อย่าไปยืนเคียงเพิ่นเถอะ
ตำซั่วนัว
คุณน่ะเอา
ตำไหม
ตำค่ะ
ย่างวนซ้ายวนขวาเอากินได้บ่น้อ
เดี๋ยวลงโฆษณาแป๊บหนึ่ง
ได้เคยพอดซ้ำสายเกี่ยวกับ
ฮะ
เคยพอดซ้ำสายเกี่ยวกับเคยบ่
หยังเนาะบัด
ว้ายอย่ามาก่อน
มาตำคุณมาตำซั่วแล้วเอานัวๆเด้อพี่
ว้ายตายจริงเลย
ครับพี่เขาไปไหนครับพี่ของเขาไปไหน
พ่อจักเที่ยวพุ่นน่ะ
เอาไปอ่ะ
อ่ะ
จบแล้ว
ไม่ใช่
เก็บไปแล้วมั้งอันเดียวอยู่ในหม้อยำเด้
นั่นไงมันอยู่ในนั้นหรือเปล่าในหม้อหรือเปล่าตะกี้
อันนี้ของอะไรเนี่ย
ป๊าดเป็นตาแซ่บคัก
ไอ้พ่อรักษาที่ ตกเลย ห้องมาได้แล้วนะ
มาพี่ปุ๊กลุกมาตำซั่ว เอานัวๆ
เอาบัดพ่อเพิ่นเดินมาบ่มาเด้บัดนี้
เอาลงโฆษณาอยู่
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวส่งไปเลยให้ตังค์ให้พี่เขาด้วยตังค์ให้พี่เขาด้วย
น่าเป็นอะไร
แป๊บนึงนะเอาข้างนี้ก่อน ตำซั่วยำปูม้ายังจะว่าตำหลนเนาะแล้วก็ตำ
เอ็ดเอาไว้ดอกไม้คือเรา
มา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 
ยำกุ้งสดสามเลยเหรอ
ธรรมดาเนี่ยเออ
กุ้งสดสาม เยอะอยู่เลย
มาเด้อ
ไม่พอร้านแม่มาอีกมาตำซั่ว
ตัวเองมีตีนไก่ไหม
ตำพวกไหนพวกนี้เหรอ
ตีนไก่ไม่มีค่ะ ตรงนี้จ้ะ
อะไรทำเลย
อ้าวกินได้บ่น้อบัดนี้ ปวด
<coughs> พี่น้องป้องไปสุขุสุขนค่ะ
เอาตำเถาะ
เอาเผ็ดไหมพี่เอาเผ็ดไหม เผ็ดไหมครับ
เผ็ดค่ะเผ็ดค่ะ
เผ็ดนะ
ห่วยๆกินได้ผู้เดียวเด้อเจ้า
อ่ะใส่ผงนัวเลยชอบนัว นัวเยอะนัวน้อยใส่ตามใจชอบเลยนะ
ผงชูรสเพิ่นสิบ่เบิดกระปุกบ่
ไม่ได้ทำหรอก
บ่ได้กินดอก
ไม่ทำใช่ไหม
โอ้
ตั้งไหนเนี่ย
ตั้งใส่ก็ตั้งในครกนั่น
ตั้งไหนก็ได้ให้ถือให้ไหม
โอ้เนาะ
ให้ถือให้ไหม
โอ้ยโอ้ย
ซะเป็น6ล้านเพิ่นซื่อๆข้อยว่า
เป็น 6 ล้านจังไหนบุ
อ๋อทำเลยตามสบาย
อันไหนเป็นอันไหนนี่อันไหนเป็นอันไหนนอนี่
ตามสบายตามสบาย
มีแบบมันขายเบิดก่อนกำหนดบ่ครับปิดก่อนตี 2มีบ่
ทุกมื้อครับที่จริงอ่ะปิดประมาณตี
โอ้
ที่ตั้งไว้คือตี 4แต่ประมาณตี 2ก็หมดแล้วพี่ปลาร้าเนี่ยหม้อใหญ่ๆอย่างนั้นหมดไปแล้วสามหม้อ
ครับ โอ
จริง
แล้วอันเนี้ย
้
เหรอ
หม้อใหญ่จะมันแค่แล้วให้ในหม้อข้างล่าง
แล้วสามหม้อ
หมดแล้วสามหม้อ
สามสี่หม้อ
ป๊าดแสดงว่าข้อย
เสือเป๊ะอะ
คือบ่รู้ว่ามีร้าน
เป๊ะจริง
ไปดูในเพจได้นะครับมีเพจนะร้านตำแซ่บ
จริงเหรอจริงเหรอ
ร้านเปิดมาจักปีแล้วครับนี่
ตำแซ่บสารคามสาขาหนึ่ง
ตัวเองนี่ของพี่ใช่ไหม
ใช่
มีเพจตำแซ่บสารคามสาขาหนึ่ง
เปิดมาจักปีแล้วครับ
สาขานี้เปิดมาได้ปีหนึ่ง
มีเพจแล้ว
สาขานี้เปิดมาได้8 เดือนแต่ว่าที่จริงอ่ะเปิด
อ๋อ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่มา
มา4 ปีแล้ว
ครับ
ใช่
ซื้อของบ่อยจะแวะมากิน
โอ้ได้ขอบคุณมากครับแต่เพจแต่พี่เอานัวๆเด้อ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุขนค่ะมาพบกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน
ได้ไหม
Official ค่ะมื้อนี้มีอสม
เอาละครับบัดนี้เอา
ตำแซ่บ
กินได้บ่น้อ
ตำแซ่บสารคาม
ตำแซ่บสารคามโอ้ผงชูรสตัวนี้
ค่อยๆเบิดเด้อเบิดเด้อ
มหัศจรรย์มหัศจรรย์มหัศจรรย์
ร้านนี้ตำไม่ใส่น้ำปลานะครับ
ฮะ
มหัศจรรย์
ฮะ
ไม่ใส่น้ำปลานะ
ไม่ใช่น้ำปลา
ใช่ปลาร้าอย่างเดียว
ไม่เป็นไรจ้ะ
ปลาร้าอย่างเดียว
เดี๋ยว
ปลาร้ามะนาว
สิเพิ่นตำมาให้เราสู่กินครับ
นี่อ่ะ
ท่ากินแล้วบัดนี้
ตำซั่วให้บอสใช่ไหมอันเนี้ย
ให้หนูนี่แหละ
เอ้า
อันนี้พี่คุณลุกตำก่อนแต่โทษต่อไปว่าตำให้
เพิ่นย่านเพิ่นกินบ่ได้
บ่มั่นใจในฝีมือ
แซ่บแซ่บไปเฮ็ดกับแซ่บ
เฮ้ย
เพราะว่าวัตถุดิบแซ่บว่าปลาแดกแซ่บ
หอมคือโรตีใช่ปะ
อันนั้นเป็นหมูย่างเนย
เนาะครับ
เอาอย่างนี้เรา เอากล้องนี้ดีกว่า
กล้องหลัง
ใช่ อะไรไปอ้าว
โอ้ยอยาก
โอ้ยเจ้าของร้านก็มันดีให้
ไม่หยังมันก็เดี๋ยวไม่อยากเป็นอยู่
ก็นะครับ
ไม่ยากจังยากผู้ใด
ไปแล้วเงือด
กลับยังไงอะพี่กลับตรงไหนอะ
โอ้ยมาก็บ่ได้มานำข่อยจั่งใด๋ได้กลับนำ
กลับตรงนี้บอก
ไม่ใช่กด
กันเสย
กลับ
ลิฟต์
สวัสดีค่ะพี่เปรม
ฝากถือแป๊บนึงหันมาฝั่งนี้
เนี่ยโอ้
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ย
แนวนอนแนวนอนตัวเองแนวนอนแนวนอน
แนวนอนเลยครับ
แนวนอนใช่ไหมครับโอเค
ครับ
มันลง YouTube ไง
ที่จริงต้องใส่ มะนาวเอ้ยต้องใส่ชูรสพริกน้ำตาลรวมด้วยกัน แล้วก็ใส่
ถ่ากินอยู่เด้อถ่ากินอยู่เด้อ
เขือเทศ
อ้าย
อันนี้ก็คือของเกลี้ยงตู้แล้วนะครับของจะเต็มของ
ถ่ากินอยู่เด้อ